มานั่งฟังเพลงรีวิวอุ๊ยเขาเปิดเพลง
ก็ไม่น่าถ้าไม่สวยนะเราจะลงกันสองคน
ลงไปเลย
<laughs> เขาไม่สวยนะเราตัวสวยกันสองคน
เราก็จะลงกันสองคนก็บอกแล้วว่ามา
อุ้ย
วันเกิด
น้ำชา
อ๋อน้ำมันนี่กระเด็นมา
วันนี้ไม่มีควันเหมือนเมื่อวานหมอกเนาะหมอกเต็มเลยวันนี้โอเค โอ้ฝั่งโน้นมีร้านเปิดใหม่ เมอร์เมดใช่ไหม
แม่
เมอร์เมด
พี่ต้องไปยืนตรงเนี้ยพี่จะถึงพี่เดินไลท์เลย
เดี๋ยววันหลังเราไปร้านเมอร์เมดตอนนี้เอานี่ก่อน เดี๋ยวมาคราวหน้าเราก็จะมาขโมยมะละกอ
โอ้ย เรา
<laughs> โอ้ยสีสวยมากเลยอันนี้อะไรเนี่ย
ลาเต
ลาเต้เย็นนะคะ
้ น้ำเขียว เออ
วาง
ใช่ เสียบหลอดแล้ว
ไม่เป็นไร
เรียบหลอดไปเลย
เดี๋ยววันนี้เราเดี๋ยววันหลังเราไปร้านไอ้นั่นน่ะ เสียดายต้นไม้ตรงนี้จังเลย
ขอยืมหน่อยนะคะ
อะไรค่ะ ขายดิบขายดีมาก
เรามาสามคนแต่
ใครสวยกว่าลบออกแบตหมด <laughs> มีเสียงเพลง
ห้ามกัดสี
นั่นเรือมารับแล้วสองลำ
ได้ยัง
ได้แล้ว ของเธอนะกิน
เชิญพี่เขาไปเกาะล้านไหม ไปไหม
ไป
ไม่ไปเหรอ
ไปหมด
จะไปมาแล้วแต่เราไป
ไป ไปไหม
ไปอีกวันไหนเราไปรอบหลังก็ได้
วันนี้มีเวลาน้อยวันนี้
ใช่ กลับไปทำโอทีเดี๋ยววันนี้กลับเอง แต่วันที่22
เจวันนี้ก็20 21 22อีก2 วันกว่า
3 วัน
อินดิสลาไปหมดอยากไปเกาะสีชัง อยากไป ที่ขึ้นจากเรานี่ไปเกาะไหนได้บ้าง
ก็มีแค่นี้
ไปเกาะล้านเนาะถ้าเกาะสีชังนู่นต้องไปขึ้นตรง
เกาะละ อืมก็สวย ขึ้นศรีราชา
เกาะลอยใช่ปะ เค
อืม
ยไปอยู่
ไม่หวานเลยฉันลืมบอกเขา ไม่หวาน
อันนี้ไม่กินหวานนะคะ
ไม่เขามี ไอ้นี่เขามีน้ำเชื่อมมาให้
เขามีน้ำเชื่อมให้ เขาบอก
มันสวยเวิ้งเวิ้งนะคนนั้นตรงนั้นจะสวยนะเนาะ
มันสวยมาก
น่ะเวิ้งตรงนั้นน่ะสวย
จริงๆเขาไม่น่าตัดมันออกหมดหรอกเนาะ
คิดว่ามะละกอจะเหลือเหรอ
แล้วนี่ไงที่ตอนเรามาครั้งที่แล้วฉันที่เขาตัดไปไง
เสือคิดว่ามันต้นมะละกอจะเหลือแล้วเนี่ยไม่เหลือ
เขาไม่กิน
ห่วงมะละกอ
ถ้าเป็นบ้าน
ไอเรานั้นเป็นห่วงแต่ว่าเขานี่ต้องเอาออกแล้วเขาจะดูวิเนี่ยต้นนั่นนั้นยังเอาออกแล้วเนาะ
ดูสิข้างล่างจริงๆข้างล่างมันไม่ได้สูงโดดนะไม่น่าเอามันออก
เขาจะให้เห็นหาดทรายขาวสวย
ที่
ขอตัวแป๊บหนึ่งนะไปเก็บตำลึงก่อน
แต่ตรงมุมเธอน่ะ
<laughs> เดี๋ยว
เลิศ
ก็บอกแล้วพี่
เออ แต่มุมนี้ไม่ค่อยสวยมันเห็นต้นไม้
เพราะมันเห็นต้นไม้
แต่ก็สวยอยู่แต่ไม่เห็น
ใช่ไหม อย่าลืมส่งให้หน่อยนะ
แต่ว่ามุมของคุณสวยเขาแบบ
เออมุมนี้สวยกว่า
ไปสิ
อะไรคือ
เดี๋ยวก่อนนะรอสักครู่
พรุ่งนี้เราไปนั่งกระเช้ากันเหรอ
มุมนี้อับนะมุมเนี้ยมันย้อนแสง
มันไม่สวย
ตาฉันตีเลย
แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
จะ